สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวคุณยิ้มนะคะ วันนี้คุณยิ้มพามาชมสวนค่ะ สวนแห้งๆแล้งๆที่คุณยิ้มทิ้งไป ไม่ได้ดูแลเลย สงสาร สงสารสวน มะม่วงก็หายหมดแล้ว ขี้เหร่หมดแล้ว ก็จะเหลือทิ้งไว้ มันเบอรี่ที่เราสานต้นเข้าไว้ให้ ให้เป็นที่พัก พักร้อน ข้างหลังเห็นไหม เราจะทำไว้ เป็นมุมที่เราชอบ เรามาตรงนี้เมื่อไหร่เราก็มีความสุข มาหลบแดด ตอนแรกก็ปลูกไว้แค่พอกิน คิดว่ามันแค่พอกิน แต่พอเวลามันออก ออกผลมา ไม่พอแต่กินตัวเอง เผื่อชาวบ้านชาวช่อง เผื่อนกแร้งกา ด้วย ถ้าเราได้ย้ายกลับมาบ้านเราจะพัฒนาให้มัน เป็นเหมือนครั้งที่เราอยู่ได้ให้ได้ <coughs> ซื้อไมค์มาเหมือนไมค์มันไม่มีเสียงดังก็เลยใช้เสียงสดไปเลยไม่เป็นไรหรอกเนาะ ว้าย เห็นไหม ให้ดูข้างหลังเรา พาเดินถอยหลังแล้วนี่ เดี๋ยวไปเลย ข้างหน้าก็จะเป็น เมื่อก่อนจะลงกล้วยไว้เยอะเสร็จแล้ว มันผ่านไป ห้าหกปีมันก็จะแห้งแล้งประมาณนี้ไม่ได้มาดูแล ขี้เหร่หมดแล้ว แต่กล้วยก็ยังได้กินอยู่นะคะ ได้กินอยู่ แต่ก็จะมี พวกคนที่เขาไม่มีอะไรจะกินเขาก็มาหา ขอเรากินในสวนแต่ไม่ได้บอกเรา แต่เรารู้ด้วยสัญชาตญาณของหายเยอะ พวกท่อน้ำท่ออะไร น้ำหยด เขาเรียกว่าอะไรสายน้ำหยด ที่แบบเป็น ท่อคล้ายๆท่อ พี วี ซี แต่ว่าอ่อนกว่า พี วี ซี ก็หายทั้งๆที่ยังไม่ได้ใช้เลย ทำไมเกิดมาเป็นคน เป็นคนที่ชอบขโมยของคนอื่นน่ะแล้วเกิดชาติหน้าคุณมาเป็นขี้ข้าเราไหมอ่ะเนาะ มันเป็นขี้ข้าเราเด้อทีหลังอย่าหาทำ ถ้าเกิดเราติดกล้องวงจรปิดน่ะคุณจะเดือดร้อน แต่เรากำลังจะติด ใครที่ขโมยของเรานะระวังตัวดีๆอันนี้เป็นต้นอะโวคาโด ปลูกไปงั้นแหละไม่คิดว่าเขาจะเกิดหรอก ไม่คิดว่าเขาจะมีลูก เราซื้อมาสองต้น สามปีกว่าแล้ว สามปีกว่าแล้ว อันนั้นต้นหนึ่งนะคะ ก็จะมีมะนาวอยู่ใต้ต้น ข้างบนก็จะเป็น อะโวคาโดแล้วก็อีก อีกต้นหนึ่งนะนี่ ความสูงของเขาสูงมาก แต่ว่าไม่ได้ดูแลอะไร อยากรู้ว่า ก็เห็นเขาออกดอกอยู่นะมีดอกด้วยนะทุกคนเห็นดอกไหมอยู่สูงๆน่ะ ดูว่าจะออกผลไหมมีดอกแล้วด้วยโอ้ทุกคนเพิ่งเห็นดอก แต่มองไม่เห็นหรอกนะกล้องเราเป็นกล้องบ้านๆธรรมดามือถือ ออกดอกเต็มต้นเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเซิร์ชดูว่าดอกอะโวคาโดมันเป็นยังไงแล้วติดนั้นมันติดลูกไหม แต่ว่าปีนี้เพราะว่าปีนี้หนาวนานไงคะ บ้านเราอยู่ในที่ร้อนอยู่ใน ภาคอีสานอีสานร้อนอยู่โคราช แต่ปีนี้ออกดอกแฮะ เข้าปีที่สี่ค่ะ มะนาวที่เคยเราเคยมาเก็บเวลาวันหยุด ก็ไม่มีให้กินค่ะ โดนเพื่อนที่เขาไม่มีเขามาเอาไปกินหมด แบ่งกันไปแต่ระวังนะไม่ขอเราอ่ะชาติหน้าเป็นขี้ข้าแล้วนะเกิดเป็นทาสแล้วนะเกิดเป็นโครับใช้ระวังดีๆอันนั้นก็จะเป็นสวนมะม่วงที่เคยสวยงามนี่ค่ะ ก็จะแห้งๆขนาดมีน้ำนะทุกคนมีน้ำเยอะแต่ว่ามะม่วงขี้เหร่มาก เมื่อก่อนนี่ห้อยระยงระยางนะคะ เห็นน้ำไหม น้ำไหลผ่าน นี่ค่ะ แต่เรากลับมาเราจะทำเป็นแปลงผักที่เป็นคอนกรีตจะตกแต่งสวนให้สวยเลยค่ะ อันนี้คือเป็นเหมืองที่มีน้ำนะหญ้าปกคลุมหมด เนี่ยมีน้ำตลอด แนวไปนู่นเลยนะคะโค้งรอบสวนเลย สงสารสวน จากที่เคยดูดี ตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วเมื่อก่อนเลี้ยงปลา เขาก็จะมาหากินปลากันเพราะเราไม่อยู่ ทำไงได้ล่ะ เนาะ เลี้ยงให้เขากิน เฮ้ยไม่ใช่ของตัวเองอย่ามาหากินหลายพี่น้อง มันรู้สึกแบบบางทีมันเบื่อนะ เบื่อเบื่อจนแบบว่าจากที่เราไม่เคยโกรธใครนะไม่ไม่ค่อยโกรธอะ เป็นคนที่โกรธคนยาก โกรธแป๊บเดียวหาย เพราะว่าจะเน้นเรื่องการปล่อยวางแต่เนี่ยพอมาเห็นสภาพสวนที่ หลายสิ่งหลายอย่างที่มันหายไปอ่ะ มันรู้สึกไม่ชอบไม่ชอบแบบนี้ไม่ชอบการลักเล็กขโมยน้อย แต่นี่มันไม่ใช่น้อยๆนะขโมย เยอะ เยอะเกิน ไม่ชอบนิสัย บ่นให้ฟังค่ะแต่ทำอะไรก็ไม่ได้หรอกแต่ว่า อย่าให้เราได้ติดกล้องวงจร ปิดที่สวนนะ จัดแน่ <laughs> ใจดีอย่างนี้แหละจะใจร้ายคราวนี้แหละมันรู้สึกแบบเคืองๆยังไงไม่รู้ค่ะ แล้วก็มีไอ้นี้ด้วยนะทุกคน เราจะเลี้ยงมดแดงมดแดงมาอยู่ในสวนเยอะเลย เรารู้วิธีการเลี้ยงแล้ว เราทดลองที่โรงเรียน เราเอาขวดน้ำอ่ะใส่น้ำลงไป แล้วก็หย่อนข้าวลงไปเอาไปไว้ไปไว้ใต้ต้นต้นไม้ หรือทางผ่านของมดแดงเขาเข้าไปจริงๆแล้วมีไข่ด้วย แต่มันเป็นมดแดงแบบพันธุ์เล็กๆอ่ะเล็กกว่ามดแดงที่เรากินกัน ที่เป็นเมี่ยงมดแดงอะไรเงี้ยค่ะ เราจะกลับมาทำที่สวนแต่พ่อเคยทำไว้แต่ก็มีพวกมากิน มีพักพวกมากิน ก็กินไปค่ะ อนุญาตให้กินไปก่อนแต่ถ้าเรากลับมาอยู่เราเอาเรื่องนะอย่าบอกให้หน้าตาสวยๆอย่างนี้แหละ เอาเรื่องค่ะ เราไม่ค่อยกล้าเข้ามาในสวน เพราะว่าอะไรเมื่อก่อนไม่ได้ล็อกสวนก็จะมีคนเข้ามาแบบ คนไม่น่ารักเข้ามาก็เราก็เป็นผู้หญิงไง แล้ว ก็สวยด้วยนะ <laughs> ก็เลยไม่กล้าเข้ามา ไม่สวยก็น่ากลัวค่ะ กลัวหมด อายุมากน้อยก็กลัวหมด มะม่วงที่เคยสวยนะทุกคนขี้เหร่หมดเลย ขี้เหร่มาก อันนี้แก้วขมิ้นค่ะ นี่ ไม่รู้ว่าปีนี้จะให้กินกี่ลูกออกเยอะอยู่ค่ะแต่ว่าไม่รู้จะสวยเหมือนปีที่ก่อนๆไหม แต่ก็จ้างเขามาฉีดยาอยู่ค่ะ แต่ถ้าเราทำไม่ไหวเราก็จะ ให้คนมา มาทำมาหากินในนี้แล้วก็หารายได้แบ่งกันคนละครึ่ง เราทำไม่ได้เราก็ต้องมีคนมาทำให้กินแบ่งครึ่งกัน ให้เขาทำอะไรก็ได้แต่แต่ว่าต้องทำให้สวนเราสวย ประมาณนี้ เราอยากเอาวัวมาเลี้ยงในนี้ แต่ว่าเราไม่มีคนเลี้ยง ไม่มีคนอยู่ด้วยอุ้ยปีนี้ไม่ได้เข้ามาดู ดอกแคเลยดอกแคหล่นเต็ม แต่ว่า <coughs> แบบนี้แล้ว เหี่ยวแล้วแคนาค่ะ ทุกปีเราจะเข้ามาเล่นแคนา ทุกปี เราชอบกินแคนาค่ะ ดอกแคนา หล่นเต็มดินเลย ไม่รู้พรุ่งนี้จะมีไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะมาแอบดูต้นแคนาค่ะ สำหรับวันนี้คุณยิ้มจะ ขอลาไปก่อน ค่ะเที่ยวชมสวนแห้งๆค่ะ อีกที่หนึ่งก็จะประมาณนี้แหละค่ะ น้ำเยอะแต่ว่าไม่สวย ต้นไม้ที่อยู่ไม่สวย สำหรับวันนี้คุณยิ้มนำ สวนขี้เหร่มาฝากเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบค่ะ ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ ครัวคุณยิ้มด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณยิ้มจะพัฒนาสวนแล้วจะ นำ ผลการพัฒนามาให้ทุกคนดูอีกนะคะ เดี๋ยวไปจบที่ มุมที่เราชอบดีกว่าค่ะ มุมที่เรารักที่นี่เอง มุมมันเบลลี่ นี่เลยค่ะ ชอบมาก สำหรับวันนี้คุณยิ้มลาไปก่อน สวัสดีค่ะ หม่อนที่น่ารัก